สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ก็เข้าสวนกินเฮาจ้ะ เข้าสวนกินเฮาแม่ทิพย์จะมาเก็บมะเขือเทศแม่จ้ะเก็บมะเขือเทศ บ่มีสุกดอกจ้ะมีแต่บักเอ่อมะเขือเทศที่ เขียวๆอยู่จ้ะเพราะว่า เขาเพิ่งจะเป็นใหม่แต่ว่าหางต้นเขาเริ่มแบบว่าเริ่มตายแล้วนะจ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็สิมาเก็บออกเสียดาย เก็บไปไว้ถ้ากินจ้ะ ถึงมันสิเขียวถึงมันสิอันนี้ถ้าไปตำส้มตำเฮ้อไอ้ ไปตำส้มมันบ่เป็นหยังจ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็เลยสิเก็บออกไปไว้แม่จ้ะเพื่อนๆ ไปจ้ะไปเก็บนำกันจ้ะ เนี่ยแหละจ้ะเพื่อนๆ จังซี้ อ่าแม่ทิพย์เสียดายแม่ทิพย์ก็สิเก็บออกเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าหั่น อ่าม้วนอยู่จั่งซี้แม่ทิพย์ก็สิเก็บแบบว่า ตัดออกเลยได้จ้ะ ตัดขวนออกเลยแม่จ้ะเพื่อนๆ ตัดออกอุ้ยหลุดจ้อย แม่ทิพย์ก็สิ เก็บจั่งซี้เลยจ้ะ ตัดออกไปแล้วค่อยไปเอาออกทีหลังเสียดายเขา เขาเริ่มแบบว่าเขาก็เริ่มหน่วยใสอยู่จ้ะแต่ว่าหั้น บ่ทันได้เปลี่ยนสีแม่จ้ะก็สิเก็บออก เก็บไปไว้ให้เขา สุกนำก้นแม่จ้ะเพื่อนๆถ้าเอาไว้จั่งซี้เดี๋ยวเขาก็เน่าแม่จ้ะ เนี่ยแล้วต้นเขาเริ่มตายเพราะว่าแม่ทิพย์เซารดน้ำแล้วเด้จ้ะ บ่ได้รดน้ำอีกแล้วแม่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์หยุดการรดน้ำ ก็สิเก็บออกให้มันหมดเลยจ้ะมื้อนี้ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่แม่ทิพย์ก็สิเก็บออก คันน้อยแฮงหลายก็สิเอาไว้ในนี่แหละจ้ะ เอาแต่หน่วยแบบว่า เขาเริ่มใสแม่จ้ะเพื่อนๆ เก็บออก ถ้าบ่เก็บออกเดี๋ยวเขาก็เน่าคือเก่าแม่จ้ะ ถ้าบ่เก็บออกเขาก็จะเน่าจั่งซี้จ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ เขาเริ่มเน่าก็ต้องเก็บออก แต่ว่าข้างบนมันเก็บได้อยู่แล้วจ้ะ นี่เห็นบ่จ้ะมึงเนี่ยจ้ะพุ่นนะ อืมพวงนี่ อย่างงามเลยจ้ะ อย่างงามเลยพุ่นนะ ลงหอดข้างล่างมับจ้ะเพื่อนๆ พวงนี้งามงามจ้ะ เอ่อแม่ทิพย์ เข้ามายามใดแม่ทิพย์ก็มาชมแต่ตัวนี้แหละจ้ะเพื่อนๆเขางามงามแหมจ้ะ แม่ทิพย์ยังเสียดายอยู่เลยแต่ว่าเขาเริ่มเหี่ยวแล้วนะจ๊ะเห็นบ่เขาเริ่มเหี่ยวแล้ว เสียดายอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าก็ต้องเก็บออก เดี๋ยวจังสิไป เหนียวที่หลังจ้ะมึงเนี่ยจ้ะเพื่อนๆพุ่นนะ งาม ที่เก็บมาออกหมดเลยจ้ะ จั่งซี้ เสียง เสียง อ่า ไฟปลูกผักจ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ อ่า เปิดกลางเว็นจ้ะ เปิดกลางเว็นแล้วยามมื้อแลงก็ให้ผักนอน มื้อนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆ พู้นน่ะ งามงามเด้จ้ะมื้อนี้ พู้นน่ะ งามคัก อืม นี่จ้ะ น่าเสียดายเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขายังเขียวอยู่แต่ว่าก็เอาไว้เขาก็บ่อยู่คือเก่าแม่จ้ะ เดี๋ยวเขาก็อันนี้แล้ว พู้นน่ะ หน่วยน้อยเขาแม่จ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ล่ะ ทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ เก็บออก บางอันก็อยู่สูงหลายก็เก็บบ่ถึงดอกจ้ะ มื้อนี้ล่ะจ้ะ น่าเสียดายมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ เขากำลังอันนี้อยู่ มื้อนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ เขายังเป็นดอกเซ้ยอยู่จ้ะ และข้างบนเขาก็เริ่มตายแล้วแม่จ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาก็ยังมีดอกเต็มอยู่จ้ะเพื่อนๆ ก็จังว่าได้มาเก็บออกแม่จ้ะ เสียดายอยู่จ้ะ แต่ว่าหั้งถึงเวลาเขาเนาะจ้ะเนาะ ปีหน้าค่อยปลูกเอาใหม่จ้ะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่จ้ะเพื่อนๆต้นพริกแม่ทิพย์ก็ยังเป็นต้นหน่วยน้อยอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้พุ่นน่ะ ยังมีหน่วยน้อยอยู่จ้ะ ที่แม่ทิพย์เก็บออกแม่จ้ะเพื่อนๆเก็บเม็ดเขาออกก็ยังต้นบางต้นก็ยังเป็นหน่วยน้อยอยู่จ้ะเพื่อนๆเป็นหน่วยน้อยเต็มอยู่จ้ะ จังว่า ต้นเขาก็แบบว่า บ่เปลี่ยนแปลงเด้อจ้ะเพื่อนๆยังเขียวใบเขียวใบหยังอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่มื้อนี้ บ่มีร่วงมีหยังจ้ะยังเขียวอยู่ ใบเขาจ้ะเพื่อนๆนี่ต้นพริกก็เลย ขนาดแม่ทิพย์เก็บออกไปหมดแล้วเขายังมีใหม่จ้ะเพื่อนๆยังมีขึ้นมาใหม่อยู่ แต่ว่าแม่ทิพย์ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเขาแล้วจ้ะน้ำเนิ่มก็บ่ได้หดแล้วจ้ะปล่อยเขาแล้วนะ ว่าให้เขาแบบว่า ไปเองนะจ้ะเพื่อนๆเนี่ย บ่ถอนนะนะจ้ะให้เขาไปเองจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวอีกจักหน่อยเขาก็อยู่บ่ได้เขาก็ไปคือเก่าแล้วจ้ะ เนี่ย ต้นพริกนี่ เขายังเป็นหน่วยเต็มอยู่จ้ะมึงเนี่ยหน่วยน้อยกำลังขึ้นใหม่เป็นดอกเป็นหน่วยเสืออยู่จ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ย นะ ก็แม่ทิพย์สิบ่กล้าถอนเขาแม่จ้ะเสียดาย เนี่ย ใบเขาเริ่มเหี่ยวเริ่มตายลงแม่ทิพย์ก็สิมาเก็บเสียดายเขาอยู่เด้อจ้ะมึงเนี่ย มึงเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เสียดายเสียดายอยู่จ้ะเรื่องเสียดายจ้ะ นี่ก็อีก บะเขือเทศเด้อจ้ะ บะเขือเทศ บ่แม่นองุ่นจ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ย เก็บสองหน่วย เป็นอีกพันหนึ่งจ้ะ นี่ก็หนึ่ง แหน่จ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ยพุ่นนะ มะเขือเทศนะไม่ใช่องุ่น ก็เปลี่ยนสี นี่จะเพื่อนๆที่เก็บได้ ก็ได้ซ้ำนี่แต่เป็นแต่เป็นสีเขียวหมดเลยจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่า นี่แหละจ้ะเป็นพวงอยู่คือพวงองุ่นนี่จ้ะเพื่อนๆ พูดนะ ก็ สิเก็บไปไว้แล้วก็สิไป เอาพวงเขาออกแม่จ้ะเอาตั้งแต่หน่วยเขาไว้แม่จ้ะเพื่อนๆมึง แช่ตู้ไว้ ถ้ากิน ตำส้มตำได้อยู่จ้ะ มีรสชาติคือเก่า ยังเป็นหน่วยน้อยอยู่จ้ะเพื่อนๆ ยังหน่วยน้อยอยู่ นี่แหน่จ้ะพุ่นนะ เก็บไปไว้ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆพุ่นนะงามคัก เสียดาย แต่ว่าก็ต้องเก็บ เพราะว่าเขาเริ่ม อันนี้แล้วจ้ะ นี่จะม้วนเก็บได้ก็สิอยู่ประมาณนี้จ้ะ